สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
วันนี้
ถอยก่อน <laughs> เรื่อง
ตัด
สัตว์โลกน่ารัก
ฟุ้งปิ้งด้วย
สัตว์น่ารัก
ฟุ้งปิ้ง เดิน
เล่มนี้มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แต่ว่าเดี๋ยวแม่อ่านภาษาไทยให้ลูกฟังนะ เอ้ย
ภาษาไทย
มีสัตว์เยอะมากเลยนะเรื่องเนี้ย ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ตัน
อันนี้อะไร นกน้อยกางปีกบนท้องฟ้ามีสองขาเดินไปเกาะบนต้นไม้
แม่ ไม่อ่านภาษา
ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร
เบิร์ด
bird อันนี้
หนูอ่านเป็น
โอ้ อันนี้เป็น
มีรู้จัก
buffalo
แม่ปลุกเลย
buffalo คือควายหรือกระบือ กระบือตัวนี้มีชื่อเรียกว่าควาย มีเขาโค้งใหญ่ เลี้ยงไว้เพื่อไถนา
ไถนาหน้าไหมไม่ได้
ใช่ไถนาจุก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 
บัว ไถนาได้ด้วยนะ
วัวกับควายไถนาได้ลูกอันนี้แปลว่าอ่านนะอันนี้
แค่
นี่ให้พี่เนอ่านนะ
แค่
cat เจ้าแมวเหมียวชอบเที่ยวเล่นเป็นนิสัย วิ่งว่องไวซุกซนเป็นหนักหนา อันนี้อ่านว่า
ไม่รู้
deer กวาง deer กวาง
เดี ยง เดีย
กวางกวางยาวไหม เขายาวไหมหนูไม่ยกใส่กล่อง มันต้องตัดออกนะถ้างั้นอะ
ก็ได้
โอเค หนูไม่ยกใส่กล่องนะ กวาง ตัวผู้มีเขาสวยเป็นสัตว์ป่าต้องสงวน ของไทยไว้นะคะ อันนี้พี่เน่ต้องตอบได้แน่เลย
ยัก
dog นะคะ dog สุนัขเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์ควรฝึกหัดให้เชื่อฟัง ผ่อนคลาย พี่เน่ไม่ยกขาค่ะลูกไม่ยกนะ
หนูไม่ได้ยกหนูยกมาหาหนู
โอเคอันนี้อ่านว่าอะไรคะ
เดียเป็น
elephant ช้าง elephant นะคะ ช้าง ช้างมีงา ตัวใหญ่สีเทาๆ งวงนั้นเล่าคือจมูก ส่วนสำคัญ ช้างก็ทำยังไงบ้าง เขาพ่นน้ำได้ไหม เขาตักน้ำใส่งวงได้ไหม
ได้
ทำยังไงทำไงทำให้ดูหน่อย เฮีย มามีงวงเหมือนช้างไหม มีหูมีตาหางยา
หางยา
ว
ว
ในหางยาว อันนี้ไม่มีหางเลยมีแต่ตูดน้อยๆเฮ้ยใช่ไหม ใช่ไหมอันนี้อะไร อันนี้อะไรที่ต้องตอบได้
Tiger
Lion
Lion
Lion สิงโต อันนี้ tiger
Tiger
อ่าน lion ก่อนนะ
อ่านเป็น lion
lion สิงโตเป็นเจ้าป่าชอบกินเนื้อ ชอบกินพี่เน่หรือเปล่า
ไม่
ออกล่าเหยื่อร้องคำรามไม่หวั่นไหว อันนี้อ่านว่า
Tiger.
Tiger Tiger เสือสง่าหน้าเกรงขามและดุดัน บนตัวนั้นมีลวดลายไม่เหมือนใคร โอ้ทำไมตัวมันใหญ่จังเลย อันนี้นี่ อันนี้พี่เน่เลย อันนี้ก็อะไร
กี่
Monkey ลิงน้อยนะคะ ลิงปีนป่ายบนต้นไม้โลดโผนชอบห้อยโหนพาตัวให้เคลื่อนไหว เป็นโอเคต่อไป
ห้องบัว
ตัวอะไรคะ
ตีแม่
Zebra
อ่านเอง
โอเคขอโทษค่ะตัวต่อไป
ตีบ่ะ
zebra แปลว่า
มะยาย
ม้าลายนะคะ มีสีขาวสลับดำกันไปนะคะ มักอาศัยอยู่ร่วมกัน
มันบัวแม่ ค่ะบัวแม่ค่ะบัวก็เป็นแบบนี้นะ
แสนกลมเกลียว โอ้ม้าลายนะคะม้าลาย
บัวเขาจะมีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วย
โอเค โอเค
นิดเดียว
อันนี้เพิ่งอ่านไปเมื่อกี้เอง sheep
ที่
แปลว่า
แกะ
พี่แกะนะคะ แกะขนฟูนิ่มๆสุดน่ารัก
แม่
เล่นคึกคักจับกลุ่มกันไม่โดดเดี่ยว
หนูไม่แม่ค่ะหนูไม่ได้อ่านมาใหญ่นะ หนูไม่ได้พูดไปใหญ่ตรงนี้กับตรงนี้ตรงนี้
หนูพูดพูด พี่แกะเป็นยังไง
พี่แกะตัวนิ่มเมื่อกี้หนูอ่าน เดี๋ยวเอามาตัวให้ดู
เอามาโชว์ให้ดูเดี๋ยวหนูจะโดนโอเค แล้วยังไงต่อ
นี่แบบนี้
อ๋อตัวนิ่มๆสีอะไร
ขาว
สีขาวเลยใช่ไหมนี่ตัวเขานิ่มมากเลย สีขาวตัวต่อไป อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไร
ตีบะ
เอ้ย
<coughs> ยักษ์
จีราฟ เจ้ายีราฟตัวสูงเชียวพืชสีเขียวคืออาหารโปรด
ต้องกินใบบ้านเหมือนเป็ด
เดี๋ยวยังไง
คอยาวมา
คอยาวมาก กินต้นไม้ข้างบนได้เลยอ่ะ
ก
กินใบไม้ที่มันอยู่สูงๆได้นี่อยากสูงเหมือนยีราฟนี่ต้องดื่มนมเยอะๆใช่ไหม
ได้ ดื่มนม
ใช่ไหมคะ อันนี้อะไรอันนี้อะไร
ดื่ม แบ
แพนด้า
หนูอ่านไม่เป็นหนูอ่านได้แบ
แพนด้ามีแพนด้าตัวสีดำสลับขาวมีแววตาแวววาวกินใบไผ่เป็นอาหารอธิบายไหม
อธิบายด้วย
เป็นยังไงคะ
มันจะ
สีอะไรคะ
มีสีดำสีขาวสลับกัน
โอเค
แล้วก็มันจะมีตาแฝงสวย มีหูสีดำ มีเท้าแหลมมาก
อ๋อ โอ้
มันท้ายเกิด
มันไทเกิดเลยเหรอ
ด้วย
โอ้
เท้าไม่แหลม
โอ้
มีตีขาแหลม
โอเค ต่อไปนะปะ ฮอตม้า
แม่ หนูอ่านเองฮอตอ่ะ
อ๋อโอเคแม่ไม่รู้อ่านสิคะ
อันนี้คือฮอต
ฮอตแปลว่า
ม้า
ม้าวิ่งเร็วทนทานช่วยงานแบ่งเบาแรงได้อย่างดีนะคะ อันนี้หนูอธิบายหน่อยสิม้าเป็นยังไง มันมียังไงบ้าง
ม้าตามีกีบเท้าเหมือนบัว
เออ กีบเท้า
ม้าตามีกีบเท้าเหมือนบัวสี่อัน
เออ เออ
ม้าตามีลักษณะมีท้อง
เออ
มีจมูกแล้วก็มี
มีจมูก มีหางมาด้วย
หู
เออมีหู
แล้วก็มีหาง
หางม้าสวยๆเหมือนผมเลยใช่ไหม
แล้วก็ขาด้วย
โอเค โอเค
และต่อไปก็ตามเร็ววาว
โอเค
แล้วก็มี มันก็ต้องเดินเร็ววิ่งเร็วด้วยค่ะ
ว้าว ดีจังเลย อ่ะ ต่อไป ต่อไป อ่านไหม Duck duck
แม่
โอเค มาม่าลองสะกดดู
ค่ะ
อ่ะ โอเค
หนูคิดด
เอาใหม่ โอ้
ู
ลูกคิดอยู่ โอเค โอเค เอาใหม่ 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 อีกรอบหนึ่งอ่ะ อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ
ดัก
duck แปลว่า
เป็ด
เป็ดมีสองขาร้องกับกาบลงเล่นในน้ำในคลองแสนสุขี
แม่ ต้องอ่านตรงนี้เยอะ
อ่า ใช่ อ่ะ
หนูอ่านตรงนี้แม่อ่านตรงนี้
โอเค อ่ะ อ่านซิมันเป็นยังไงคะ
เป็ด
อ่า
ต้องว่ายน้ำในน้ำ
อ๋อ โอเค
เป็ดต้องตัวตุ๊กตุ๊กไปด้วย
อืมอืม
ถ้ามา เป็ดต้อง ถ้าพาลูกไปด้วย
อืม
ลูกบาต้องวิ่งไปไหนไม่บอกแม่
อ่า อ่า โอเค เดี๋ยวมันจะหมดเวลา พอก่อน
แล้ว ก็ มี เป็ด
โอเค
ต้องกินปลาเขาต้องทำลายปลาด้วยค่ะ
เดี๋ยวมันจะหมดเวลาลูกโอเค อ่ะ อันนี้ ฮิปโปโปเตมัสนะคะ อ้วนพี
หนูอ่านไม่เป็น
ไม่เป็นไร อันนี้ donkey แปลว่าลานะคะลาหูยาวนะคะ
หนูอ่านไม่เป็น แม่ หนูอ่านไม่เป็น
ไม่เป็น อันนี้ kangaroo แปลว่าจิงโจ้นะคะ
หนูอ่านไม่เป็น
มันจะหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวแม่จะบอกอันนี้
ทิเก็ต
hen hen แม่ไก่ แม่ไก่ขนสวย
ได้
เออ แม่ไก่ขนสวยลูกไข่ แล้วก็ มันออกไข่ได้นะคะ อันนี้อะไรเฮ้ยนี่พี่เนต้องรู้แน่เลย
ผิด
pig pig หมูสีชมพูนะคะ เล่นโคลนเพลิดเพลินใจ หนังสือเล่มนี้สนุกมาก อันนี้นี่
กู
goat
ดแซ่บ
โอ้โหทำไมเก่งจังเลย goat แปลว่า
กู ด
แพะนะคะ
แพ้จะมีตรงนี้ดา
แพะมีเขา แพะมีเขานะคะ อันนี้พี่เน่
แยกบิด
และปิดทำอะไรอยู่
ไปกินไข่หรอ
กินแครอทอยู่นะคะ โอเค
จบแล้ว
นี่ จบแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ฝากกด
กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดอะไรดูให้เน่ๆด้วยนะคะ
I love you ให้เนเน่ด้วยนะคะ กดติดตามเน่เยอะๆนะคะ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจบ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 โอเค
ขอบคุณค่ะ
ไปกดปิดลูกไอ
มันหลุดแล้ว